ครับ Sunmi Cloud Printer NT312 ตัวนี้นะครับ วิธีการใช้งาน LAN นะครับ โอเค ก็อันดับแรกก็ใส่กระดาษเปิดเครื่องอะไรให้เรียบร้อยนะครับ ใช้งาน LAN เนี่ยง่ายมากเลยนะครับ เราก็แค่เอาสาย LAN ที่ต่อจากเราเตอร์มานะครับ อีกฝั่งหนึ่งต่อเราเตอร์ไว้ก่อนนะ อีกฝั่งหนึ่งมาเสียบเข้าตูดเครื่องกันเลยครับ รูแลนจะอยู่ตรงขวามือนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ เสียบเข้าไปเลย ชึบนะครับ ก็จะสังเกตว่ามันพร้อมมันมีสัญญาณมาหรือเปล่าโดยดูไฟนะครับ ไฟมันต้องแบบนี้คือลักษณะคือสีเขียวติดค้างสีส้มกระพริบกระพริบนะครับ โอเค จริงๆก็เสียบแล้วก็จบเลยนะครับ ใช้งานได้เลย สิ่งที่เราเวลาจะใช้ แหละ
LAN network connected.
มันจะบอกว่า LAN Network Connected แล้วก็มีไฟสีน้ำเงินติดค้าง อันนี้คือพร้อมใช้แล้ว แต่เราจะยังใช้ไม่ได้เพราะว่าเราไม่รู้ IP address ของเครื่องที่มันแจกมานะครับ เราทำการดู IP address โดยการกดปุ่มที่ตูดนะครับ2ครั้งนะครับ มันจะมีปุ่มตัวหนึ่งเป็นลูกศรวนๆตรงนี้ กด2ครั้งนะ จึ๊กจึ๊ก
Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking.
รอมันพิมพ์กระดาษออกมานะครับ
Please wait a moment. Network self-checking. Please wait a moment. Network self-checking.
โอเค
Please wait a moment.
กระดาษมาครับ แล้วก็หาตรงที่มันเขียนว่า LAN นั่นเองนะครับ LAN นี่ตรงนี้ บรรทัดส่วนแรกๆเลย LAN นะครับ มันจะแจก IP ออกมาเลยอัตโนมัตินะ 192.168.1.108 ตรงนี้นั่นเองนะครับ เราเอาเลขนี้มาใช้งานได้เลยนะครับ บนแอปบนมือถือของเรานะครับ ใครใช้แอปอะไรก็ตั้งค่าเลขนี้เข้าไปเลยผมใช้ Roiwords POS นะ ก็เข้าไปที่การตั้งค่าเครื่องพิมพ์นะครับ กดบวกเพิ่มเครื่องพิมพ์มา การตั้งค่าของแต่ละแอปก็จะคล้ายๆกันนั่นแหละ เราต้องเอาเลข IP ไปใส่นะครับ อันนี้ผมตั้งชื่อเครื่องพิมพ์ว่า LAN Printer Model เลือกเป็นรุ่นอื่นๆนะครับ Printer IP address ตรงนี้นี่เองนะครับ ที่สำคัญนะครับ เราเอาเลขเมื่อสักครู่นี้มากรอกนะครับ ของผมคือ 192.168.1.108 นะครับ ความกว้างกระดาษเริ่มเป็น 80 มม. ตรงนี้เลย แล้วก็สำหรับ Roiwords จะให้เป็นพิมพ์ใบเสร็จก็เปิดตรงพิมพ์ใบเสร็จนะ แล้วก็พิมพ์ auto ใครจะพิมพ์ครัวเลือกตรงกลางนะครับ ลองพิมพ์ test หน่อย ชุบเรียบร้อยออกมาแล้วนะฮะ ก็แค่นี้เลยนะ กดบันทึกครับ โดยที่ตัว iPad หรือมือถือที่เราจะใช้งานเนี่ย เราต้องต่อ Wi-Fi อันเดียวกับที่เราต่อสายแลนมาครับ ให้เชื่อมต่ออันเดียวกันให้อยู่ใน network เดียวกันก่อน ไม่งั้นพิมพ์ไม่ออกนะ จึ๊บมาลอง test หน่อยชำระเงิน แบบนี้เลยนะครับ ใครที่ Wi-Fi ไม่เสถียรอะไรอย่างเงี้ย เรามาใช้ LAN ได้เลยนะครับ ง่ายๆ แล้วก็การทำงานแบบ LAN หรือ Wi-Fi เนี่ย เราสามารถใช้มือถือหลายเครื่อง แล้วก็มาสั่งพิมพ์แบบนี้ได้เลยนะ เรียบร้อยครับ การใช้งาน LAN ก็แบบนี้เลย ใครอยากจะตั้งค่า IP เองนะครับ อยากจะ fix IP เนี่ย ก็จะมีโปรแกรมบนคอมพิวเตอร์นะครับสำหรับ fix IP address แล้วก็ตั้งค่าไปเลขที่เราต้องการได้นะฮะ โอเค การทำงานแบบ LAN ก็แค่นี้เลยนะครับ ขอบคุณครับ